ประกาศยินดีกับนางเอกดังค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามนะคะ หลายคนแห่ยินดีกันเพียบค่ะ กับล่าสุดนางเอกสาวเมพิชชนาธิ์ด้วยความที่เธอเองก็โลดแล่นอยู่วงการบันเทิงมานานนะคะสำหรับเจ้าตัวแล้วนั้น เธอเองเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรนักบริหารรุ่นใหม่ เพื่องานพิทักษ์สันติราษฎร์ค่ะ รุ่นที่ 3 โรงเรียนนายร้อยตำรวจ และสำเร็จการศึกษาปี 2558 ค่ะ เธอเองเป็นนางแบบที่มากความสามารถ สวยเป๊ะปังทุกมุม และหากจะพูดถึงเรื่องผลงานมีภาพยนตร์เรื่องสายล่อฟ้าและผลงานอื่นๆ อีกมากมายละค่ะ ตอนนี้ความรักเองนะคะก็ลงเอยกับไฮโซหนุ่มเลยค่ะ ล่าสุดออกมาเสิร์ฟความหวานกันอีกรอบหนึ่งดับให้คนโสดเนี่ยตายคาที่กันไปเลย กับโมเมนต์ดินเนอร์โอมากาเสะในวันครบรอบ 3 ปี งานนี้ไฮโซบิ๊กเองก็หอบดอกไม้ช่อโตเซอร์ไพรส์สุดที่รักค่ะ อย่างสาวเมย์โพสต์แคปชั่น ก็ว่าจะไม่รัก #3 year anniversary เป็นโมเมนต์ที่หวานฉ่ำกันจริงๆค่ะ จะน่ารักขนาดไหนมาตามกันค่ะ